สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอนจะพาไปพรวนดินย้ายต้นอ่าแตงไทยพี่น้องแล้วก็เมล็ดพันธุ์ต่างๆพี่น้องตอนนี้ก็เอาผักสลัดคอสมาฝากพี่น้องมันกำลังงามกำลังห่อเลยจ้า ฝนแน่แดดแน่ก็กำลังเขียวพี่น้องต้นใดพอใหญ่ก็จะถอนไปกินก่อนพี่น้องปลอดสารพิษแมงเต็มยั่วๆอยู่จ้าอยู่ในอันตรงกลางอันของอัน สลัดคอสนั่นจ้ะแต่พอเป็นอย่างยามเรากินเราก็ไปล้างเอาก็ได้พี่น้อง เนี่ยจ้าภารกิจวันนี้ก็คือในโครงผักจ้ะพี่น้อง ก็จะขุดดินพี่น้องพรวนดินขุดขึ้นมาตัวนี้ล่ะจ้าก็จะ ตรงนี้แอนก็จะเอาผักบุ้งลงกับอ่าคะน้าพี่น้องเพราะว่า แบ่งสัดส่วนให้แบบว่าทั้งในแบบให้เขาได้กินก่อนจั่งซี้แหมจ้าต้นคะน้าก็กำลังงามพี่น้องจะไปย้ายลงมาจากอันบนบ้านก็พรวนดินแอนพรวนดิน ก้นไปพี่น้องเอ้ย พออันเซาเฮ็ดแหน่จักหน่อย ตกแลงมาพี่น้องจ๋า ปวดไปหมดจ้าเทิงหลังเทิงแขนเทิงขาเทิงก้านคอพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันโดนแล้วจ้าเราบ่ได้ออกกำลังกายแบบนี้เราบ่ได้ใช้อั่นแรงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นแอนก็จะใส่ขี้ม้ากับขี้อั่นงัวน่ะพี่น้องที่ชนิดอัดเม็ดจั่งซี้ล่ะจ้าบ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่ทุกพื้นที่แหมพี่น้องแอนจะใส่เฉพาะตรงที่แอนปลูกผักจ้า บางเทื่อเราใส่ไปหมดจั่งซี้มันก็ไปเลี้ยงหญ้าจั่งซี้แหมแต่ขนาดหญ้ามันอั่นบ่ได้กินอั่น ขี้งัวขี้ม้ามันยังงามอยู่เดะพี่น้อง เนี่ยจ้าแอนก็พรวนพรวนตีดินไปจนฮอดให้มันเม็ดน้อยๆพู้นล่ะ ตีให้ละเอียดที่สุดพี่น้องเท่าที่แอนจะสามารถทำได้พี่น้อง เนี่ยก็จะเป็นไม้ไอ้คาดแบบจั่งซี้พี่น้องแอนก็มาซัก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 ลงจั่งซี้ล่ะจ้ะแบบว่าเขาก็คมดีเดะพี่น้องคมดีดีก็ตีตีตีดินไปดินได้ก้อนแก่นแก่นก้อนกลมๆที่แบบว่า บ่ละเอียดก็เราก็เคลียเคลียไปพี่น้องเขาก็ซอยได้จ้ะ นี่จ้ะเตรียมไว้แล้วปลูกคะน้ากับผักบุ้งอย่างละเล็กละน้อยในโครงผักที่จะได้กินก่อนพี่น้องอากาศมัน ร้อนเด้จ้ะในโครงตัวนี้ร้อนเพราะว่า เขาเป็นพลาสติกเนาะพี่น้อง ดินแอนไปซื้อมาเมื่อวานนี่สองถุงพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยได้ซื้อหลายจ้ะเพราะว่า อันมันแพงไหมพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดแอนก็เลยซื้อมาพอส่ำนี้จ้ะ ย้ายเฉพาะต้นกล้าที่แบบว่าเขาอ่าแอนต้องการอีหลีเนาะจ้ะเนาะแอนก็สิเอามาย้ายแตงไทยแล้วก็อัน บักฟักบักทองบักอือแหมพี่น้อง เนี่ยเบิ่งบักแตงไทยพี่น้องเอ้ยปลูกบ่หมดดอกจ้าแอนก็ ปลูกบ่หลายปีนี้ปลูกบ่หลายประมาณห้าสิบกว่าต้นพี่น้องนับแล้วกระถางละกระถางละหลุมละสองต้นแหมพี่น้องนี่ล่ะห้าสิบต้นพอแล้วจ้าส่ำนี้เหลือเฟือแล้วพี่น้อง เนี่ย เอามาย้ายพี่น้องบ่ไหวอีหลีจ้าถ้าจะปลูกหมดนี่ก็คือแบบลีลากลีเลียเลยแหละจ้าเพราะว่าแอนบ่ได้เฮ็ดแค่แปลงผักแปลงนี้แปลงเดียวเด้พี่น้องในโค้งตรงนี้ตรงโค้งเดียวเด้พี่น้องมันจะมีอีกหลายที่พี่น้องก็สิเข้าใจว่าโอ้เฮ็ดผู้เดียว แฟนเพิ่นอาจสิซอยในเรื่องการไถดินแหน่จักหน่อยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะแอนเป็นคนเฮ็ดหมดทุกอย่างจ้ะพี่น้องคนบ่รู้จักขั้นตอนในการปลูกก็คือถ้าเจ้าอยากปลูกเจ้าก็ต้องเฮ็ดเองจั่งซี้น่ะจ้ะแต่ว่าเพิ่นมันมันอยู่ในการพรวนดินน่ะพี่น้องอีกแปลงหนึ่งก็ท่าอากาศพี่น้องกับอันข้างนอกนี่ละพื้นที่ข้างๆกันนี่ละตรงโค้งตรงนี้ละท่าเวลาอย่างเดียวแอนขึ้นไปถอนอ่ะต้นกล้าคะน้ามาพี่น้องเอามาลงแล้วล่ะจ้าพี่น้องตรงนี้ก็ย้ายเรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่หมดก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งช่วงนั้นพี่น้องก็แล่นขึ้นเอาไอ้โทรศัพท์ไปชาร์จไว้ก็เลยพู้นละบ่ได้อั่นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน่ะจ้ะก็เป็นส่วนพื้นที่โล่งๆตรงมุมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าต้นทูไอ้ต้นอันผักบุ้งพี่น้องแอนเอาลงไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ก็เป็นต้นคะน้าจ้ะรอวันเวลาในการเติบโตพี่น้องสีเขียวมาแล้วพี่น้องมึงแน่มองแล้วสดชื่นตามากๆเลยจ้ะแต่ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นบ้านหากินขอกกินข้าวพี่น้องโอ้ยเทิงเมื่อยเทิงปวดเมื่อยแอ่แล่แต่ว่าก็ใจก็รักพี่น้องเบิ่งสภาพข้อยสิรอดบ่วะไปไปขึ้นไปกินอันตำบักหุ่งกับอันต้มหน่อไม้อันสดนำกันพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเก็บอยู่เด้ออันรอบนี้อันรุ่นน้องอยู่ประเทศสโลเวเนียนี่ล่ะจ้าเพิ่นไปอิตาลีเพิ่นก็เลยอั่นแวะเก็บมาฝากพี่น้องเพิ่นก็ฝากเพิ่นซื้ออันบักฮุ่งมานำก็เลยว่าถ้ามีบักฮุ่งอันเอามาให้พี่จักหน่วยนำแหน่เด้อเลยว่าจั่งซี้นะก็กินตำบักหุ่งใส่กับอันต้มหน่อไม้สดปีละเทื่อพี่น้องออกปีละเทื่อเก็บบัดนี้แต่ถามว่ามีตู้แช่หลายบ่บ่มีดอกพี่น้องแต่ว่าก็สิพอพอต้มแล้วก็สิเอาแช่ไว้อยู่จ้าพอแบบยามเราอยากจั่งซี้เราก็สิได้พอออกมากินแหมพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิพาไปเก็บเด้อพี่น้องเด้ออันหน่อไม้หน่อไม้อันอยู่ประเทศสโลวีเนียนี่ล่ะจ้าน้องเขาบอกว่าพี่มันมีเอ่อคนจีนไปเก็บเด้พี่อันสองผัวเมียแหมโอ้ยเอาเขาเอากระสอบไปอันเก็บเอาบักหลายหนึ่งว่าซั่นแล้วโอ้พี่ก็เลยว่าอั่นเดี๋ยวฝนตกอีกเขาเจอฝนเขาก็แทงหน่อขึ้นมาอีกดอกเพราะว่าอันไม้ไผ่พี่น้องเขาเกิดหลายจั่งซี้แหมจ้าถ้าจะถามว่าอยู่ตรงใดแอนจำชื่อบ่ได้พี่น้องก็คืออันน้องเขาพาไปก็นั่งรถไปนำเพิ่นจั่งซี้แหมจ้าก็บ่รู้ว่ามันอยู่ตรงใดเดี๋ยวนี่ล่ะก็สิไปอั่นคิดว่าสิไปวันอาทิตย์นี่ล่ะพี่น้องก็สิไปเก็บมาอั่นไว้แต่กิน แต่สำหรับแอนก็กินกินดู๋ก็บ่ดีพี่น้อง เพราะว่าก็คืออย่างว่าเป็นโลหิตจางแล้วก็เป็นโรคนั่นโรคนี้กินของดอกของดองหน่อหมอกหน่อไม้หลายก็บ่ได้จ้า ร่างกายคุณหนูพี่น้องจ๋าต้องดูแลกันไปพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็กินนำเอานำเอายามข้อยหิวมาข้อยก็นำเอานำเอาเลยเด้พี่น้องข้อยกินบ่ยั้งเลยข้อยยัดเข้ายัดเข้าพอข้อยอิ่มแล้วบัดนี้โอ๊ยบ่รู้กำลังเจ้าของบัดนี้กินเข้าไปมันก็แน่นมันก็ตีขึ้นมาตีขึ้นมานี่เออแต่ถ้าแต่ตอนกินน่ะโอ้ยแซ่บหลายตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้องตามรสชาติถูกปากเจ้าของก็แซ่บมาแล้วเนาะโอ้ยนี่ล่ะกัดอ่อนๆพี่น้องต้มออกมาหวานหวานจ้ะหน่อไม้บ่ขมเด้อพี่น้องเด้อหวาน แต่ก็บ่ได้หวานมากมายพี่น้องก็แซ่บดีอยู่จ้านี่จ้ะเอาแต่อันยอดอ่อนๆส่วนแก่ๆก็บ่กินแหละผู้ใดก็สิกินเนาะข้อยก็เว้าไปแปลกเนาะ <laughs> พี่น้องนี่ลอกออกปอกออกจ้าอันน้องเขาว่าพี่อันผัวกับเมียอันคนจีนเพิ่นเอาถุงกระสอบไปใส่เว้ยได้บักหลายกระสอบว่าซั่นสะออนนำเพิ่นก็คืออย่างว่าคนจีนเพิ่นก็มักกินเนาะพี่น้องแต่ถามว่าฝรั่งเพิ่นกินบ่เขากินบ่เป็นดอกจ้าพี่น้องหน่อไม้นี่เขากินบ่เป็นดอกจ้าอันผู้บางคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าคือไปเก็บได้อ่าถ้าเขาบ่ให้เก็บ ถ้าเขาบ่ให้เก็บอีหลีแอนคิดว่านะเขาต้องเขียนป้ายแล้วพี่น้องเขียนป้ายขึ้นบอกเลยห้ามเข้าป่าห้ามเก็บเลยจั่งซี้แหมจ้ะมันก็สิมีประเภทบางคนที่แบบ เดี๋ยวเขาก็จับเดี๋ยวเขาก็อันนั้นเดี๋ยวเขาก็อันนี้จั่งซี้นะพี่น้องนะอันก็จักสิเว้าความใดเนาะถ้าเขาบ่อยากให้เก็บอีหลีนะเนาะฝรั่งเขาสิเป็นสไตล์ที่แบบว่าเขาเขียนป้ายบอกเลยพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง อิ่มแล้วล่ะจ้าเดี๋ยวสิพาไปเก็บเด้อพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ข้อยนำเด้อไปละเด้อ